ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ความแข็งแกร่งของเมืองศักดิ์สิทธิ์โบราณทำให้เฉินซิ่งรู้จักเขตสวรรค์ขึ้นมากทีเดียว นานแล้วที่ไม่ได้มาเยือนที่นี่มันกลับเปลี่ยนไปไม่มากนักจี้หลิงเอ๋อพาเฉินเซี่ยงเดินไปตามถนนที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนและซื้อของทานเล่นตลอดทางแม้ที่นี่จะมีผู้เชี่ยวชาญมากมายแต่ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นไม่แข็งแกร่งมากนัก นางคุ้นเคยกับที่นี่มาก ซึ่งนางคุ้นเคยกับร้านค้าระหว่างทางหลายแห่งและทุกสิ่งที่นี่ซื้อขายด้วยศิลานักพรตศิลานักพรตจำนวน100จินสามารถซื้อหาสิ่งของได้เป็นจำนวนมาก บอกข้ามาเถอะว่าจะช่วยค่ายกระดับพลังยังไงเฉินเซี่ยงไม่มีเวลามาเดินเที่ยวแบบนี้ ขอข้าเดินเที่ยวก่อนข้ารับผิดชอบดูแลเหมืองศิลานักพรตมาเกือบ100ปีข้าเบื่อจะแย่อยู่แล้วนางมีศิลานักพรตอยู่2 ล้านจิน นางอยากซื้อสิ่งที่นางซื้อไม่ได้ก่อนหน้านี้ นางพาเฉินเซี่ยงเที่ยวไปทั่วทุกหนแห่งของเมืองศักดิ์สิทธิ์โบราณนางซื้อทั้งของกินและเสื้อผ้าเฉินเซี่ยงก็ฉวยโอกาสทำเหมือนสามีที่คอยเลือกซื้อสิ่งของให้ภรรยาและให้นางช่วยซื้อชุดสตรีกว่า10ชุดพร้อมเครื่องประดับเป็นของฝากซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่ เพื่อให้เฉินเซี่ยงพึงพอใจแล้วนางใจดีกับเขามากหากมีสิ่งใดที่เฉินเซี่ยงชอบนางจะซื้อให้ทันทีหลิงเอ๋อน้อยที่นี่มีร้านเม็ดยาหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาเดินเที่ยวกับนางมาสักพักแต่เขาไม่เห็นร้านเม็ดยา มีแต่เม็ดยาพวกนั้นข้าคงช่วยเจ้าซื้อไม่ได้เพราะมันแพง ที่ข้ามาที่นี่เพราะมีเม็ดยาจำนวนมากขายศิลานักพรตจำนวน1 ล้านของเจ้าน่าจะช่วยให้เจ้าทะลวงระดับได้อย่างรวดเร็ว นางกล่าวพึมพำข้าต้องเก็บศิลานักพรตส่วนหนึ่งไว้ซื้อเม็ดยากินเหมือนกันเพราะข้าก็ต้องยกระดับพลังด้วย แล้วทำไมข้าไม่เห็นร้านเม็ดยาเลย เฉินเซี่ยงหันมองรอบๆบริเวณที่เขาอยู่ในตอนนี้ดูเหมือนเขตชนบท เมืองศักดิ์สิทธิ์โบราณแบ่งออกเป็นหลายเขตตอนนี้เราอยู่ในเขตที่ขายเสื้อผ้าโดยเฉพาะ เราต้องไปเขตนักพรตที่นั่นเป็นแหล่งรวมตัวของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์เป็นเขตที่ขายอาวุธและสมุนไพรสำหรับผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนั้นโดยเฉพาะส่วนเขตนักพรตสวรรค์เป็นเขตที่ผู้ที่มีพลังระดับข้าต้องไป นางสูดดมดอกไม้ที่เพิ่งซื้อมาพลางหลับตาอย่างมีความสุขจากนั้นยื่นส่งดอกไม้ให้เฉินเซี่ยงได้ดมด้วย เฉินเซี่ยงดมดอกไม้แล้วกล่าวถามตอนนี้ข้ายังไม่บรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ข้าควรจะไปที่ไหน ที่นี่ไม่มีสถานที่ที่เหมาะกับเจ้าฮ่าฮ่าเพราะว่าเจ้าอ่อนแอเกินไปแม้นางจะกล่าวแบบนั้นแต่นางไม่ได้ล้อเลียนหรือดูหมิ่นเฉินเซี่ยงเพราะในสายตาของนางแล้วเขาแข็งแกร่ง ส่วนกลางของเขตสวรรค์กว้างใหญ่ไพศาลเฉินเซี่ยงมั่นใจว่าเขตสวรรค์มีขนาดใหญ่กว่าแดนสวรรค์มากและการจัดการของที่นี่ก็ดีกว่าแดนสวรรค์มากเช่นกัน ที่นี่สามารถดูดซับพลังงานจากศิลานักพรตได้โดยตรงแต่หากใช้ร่วมกับเม็ดยาเซียนระดับสูงจะได้ผลดียิ่งขึ้น เม็ดยาเซียนจะช่วยให้ยกระดับอย่างรวดเร็วแต่ไม่รู้จะเร็วขนาดไหนแม้เฉินเซี่ยงยังไม่บรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์แต่เขาเข้าใจดี ตอนนี้เจ้าสมควรเป็นเซียนหวังไว้เจ้าบรรลุเซียนหวังขั้นสุดท้ายแล้วเจ้าจะรู้เอง นางพาเฉินเซี่ยงไปยังเขตนักพรตเมื่อไปถึงเขาพบว่าสถานที่แห่งนี้แตกต่างจากที่เห็นมาก่อนหน้าอย่างชัดเจน เพราะจำนวนคนที่นี่มีน้อยมากแตกต่างจากแดนสวรรค์โดยสิ้นเชิงผู้ที่บรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ในแดนสวรรค์นับเป็นผู้ที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ที่นี่กลับอ่อนแอ เฉินเซี่ยงเดาว่าแดนสวรรค์ในอดีตต้องน่าเกรงขามมากผู้ที่บรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์สมควรมีมากมายมหาศาล ท่านคุ้นเคยกับที่นี่เหรอ เมื่อมาถึงเขตนักพรตเฉินเซี่ยงเห็นนางดูคุ้นเคยกับที่นี่มาก เมื่อครั้งที่ข้าอยู่ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ข้าก็มาที่นี่แหละ นางเคยอยู่ที่นี่มาก่อนและนางก็มีบ้านด้วยหลังหนึ่ง อยู่ที่นี่ไม่กลัวตระกูลจี้จะมาพบเหรอ เฉินเซี่ยงเร่งรั้งนางไว้ ไม่ต้องกลัวในอดีตเคยเกิดเรื่องไม่คาดฝันบางอย่างกับข้าและข้าก็ใช้ที่นี่เป็นที่ซ่อนตัว นางพาออกจากเฉินเซี่ยงแล้วนำหยกออกมาเพื่อเปิดประตูเมื่อเฉินเซี่ยงเข้าไปในบ้านข่ายพลังจำนวนหนึ่งก็ทำงาน นางยืนอยู่สวนหญ้าแล้วยิ้มพลางกล่าวบ้านหลังนี้ดีมากข้าต้องพยายามมากกว่าจะได้มันมา บ้านหลังนี้ไม่มีผู้ดูแลมาหลายปีภายในสวนมีวัชพืชขึ้นรุงรังไปหมดแต่มันก็ยังดูงดงามและอีกส่วนมีต้นไผ่สูงประดับ กล่าวได้ว่าบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีต เฉินเซี่ยงและนางช่วยกันทำความสะอาดอยู่ครึ่งชั่วยามยามนี้เขาอยากไปร้านขายเม็ดยามากเขาเป็นนักปรุงยาเขาจึงอยากไปเห็นนักปรุงยาของที่นี่หลิงเอ๋อน้อยเจ้าไม่ไปเขตนักพรตสวรรค์เหรอ เฉินเซี่ยงไม่อยากอยู่กับนางเขาอยากออกไปเพียงลำพัง ไม่ไป ตอนนี้ข้าจำเป็นต้องใช้เม็ดยาเซียนระดับ8ขึ้นไปแต่ที่เขตนักพรตสวรรค์มีเม็ดยาระดับนี้อยู่น้อยมาก ข้าจึงทำได้เพียงดูดซาบศิลานักพรตตรงๆเพื่อฝึกฝนดังนั้นข้าจะอยู่กับเจ้าที่นี่และคอยคุ้มกันเจ้านางเล่นผมของตนพลางหัวเราะขบขันเจ้าไม่อยากทำเรื่องอย่างว่ากับข้าเหรอ เปล่า ข้าแค่ชอบไปไหนมาไหนลำพัง แล้วถ้าเจ้าเกิดก่อเรื่องขึ้นมาแล้วถูกเมืองศักดิ์สิทธิ์โบราณจับได้ เจ้าแย่แน่ ฉะนั้นข้าจะไปกับเจ้านางยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ราวกับนางเคยก่อเรื่องไว้ไม่น้อย ตั้งแต่ที่เขารู้ว่านางคิดจะครอบครองศิลานักพรต3 ล้านจินไว้คนเดียวเขาก็รู้ทันทีว่านางเจ้าเล่ห์ ก็ได้ แต่ข้าจะเป็นคนนำทางเจ้าต้องฟังข้าเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นเชิงสั่งหลิงเอ๋อรับทราบ นางกล่าวพลางยิ้มอย่างซุกซน เฉินเซี่ยงตรงไปยังประตูบ้านนางพลันเร่งติดตามไปอย่างรวดเร็วหลังพ้นออกจากบ้านไป นางก็ทำตัวเป็นเหมือนผู้ติดตามที่น่ารักของเขาหลิงเอ๋อน้อยที่นี่มีนักปรุงยาที่สกัดกลั่นเม็ดยานักพรตได้หรือเปล่า เฉินเซี่ยงคิดว่าที่เขตสวรรค์น่าจะมีนักปรุงยาระดับสูงกว่าแดนสวรรค์ มีแต่น้อยมากยากจะหาคนเหล่านั้นพบเจ้าอยากกินเม็ดยานักพรตเหรอ นางกล่าวถาม เปล่า จริงๆแล้วข้าเป็นนักปรุงยาเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวข้าชอบปรุงยากินเองมากกว่า จริงเหรอ นางแสดงสีหน้าไม่อยากเชื่อ นางมองสำรวจเฉินเซี่ยงราวกับได้รู้จักตัวตนใหม่ของเขา เฉินเซี่ยงยิ้มเจ้าเชื่อหรือเปล่า จี้หลิงเอ๋อแลบลิ้นข้าเชื่อแต่เจ้าน่าจะเป็นแค่นักปรุงยาทั่วไปและที่นี่ ก็มีนักปรุงยาระดับสูงอยู่มากด้วย เมื่อได้ยินนางกล่าวเฉินเซี่ยงชะงักฝีเท้าและหันหน้ามาหานางทันทีแล้วจะเป็นนักปรุงยาที่มีชื่อเสียงได้ยังไง นางกลอกตาแล้วขบคิดอย่างน้อยๆก็ต้องสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนได้แต่จากระดับพลังของเจ้าแล้วเจ้าน่าจะยังสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนไม่ได้ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวเสียใจด้วย ข้าสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนได้ถึงจะเป็นแค่เม็ดยาเซียนระดับหนึ่งก็เถอะ นางตกตะลึงนางกล่าวอย่างไม่เชื่อคำถึงจะสกัดกลั่นได้ก็ได้แค่เม็ดยาธรรมดาธรรมดานั่นแหละ เฉินเซี่ยงไม่กล่าวกับนางเพราะเขารู้ว่าการปรุงยาในเขตสวรรค์ไม่ได้เฟื่องฟูเท่าแดนสวรรค์เพราะในแดนสวรรค์แม้เป็นเซียนจวินก็อาจสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนได้นับประสาอะไรกับเซียนหวาง แต่ที่นี่ผู้ที่จะสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนได้ต้องบรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ก่อนเฉินเซี่ยงไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดและเขาก็เริ่มสงสัยการปรุงยาของเมืองศักดิ์สิทธิ์โบราณแห่งนี้แล้ว เฉินเซี่ยงมุ่งหน้าไปร้านขายเม็ดยาของเขตนักพรตพร้อมกับจี้หลิงเอ๋อร้านเม็ดยาแห่งนั้นชื่อว่ากระถางเม็ดยาสวรรค์ขายเฉพาะเม็ดยาเซียนและสมุนไพรเซียนแต่ไม่หลายชนิดมากนัก ร้านเม็ดยาแห่งนี้ดูไม่ธรรมดาเป็นอย่างมาก ภายในร้านเม็ดยาดูคล้ายโถงขนาดใหญ่ที่ใช้จัดแสดงภายในถูกตกแต่งหรูหราเมื่อชายชราที่ดูแลร้านสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของจี้หลิงเอ๋อจึงเร่งเดินมาต้อนรับทันทีเพราะรู้ว่านางต้องมีธุระ การที่ผู้อาวุโสพาผู้เยาว์มาซื้อเม็ดยาถือเป็นเรื่องปกติทั่วไป ยินดีต้อนรับท่านทั้งสองสู่ร้านกระถางเม็ดยาสวรรค์ร้านแห่งนี้เหมาะสมกับน้องชายท่านนี้มากหากพวกท่านซื้อเม็ดยาของเราจำนวนมากเราจะมีส่วนลดให้ชายชรายิ้มพลางกล่าว นางหันมองเฉินเซี่ยงเป็นเชิงบอกใบ้ให้กล่าว ท่านมีเม็ดยามังกรสวรรค์หรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม มังกรสวรรค์ ชายชรากล่าวติดขัดไม่มี งั้นเม็ดยาสัตว์นักพรตที่เป็นเม็ดยาเซียนระดับ3และ4ล่ะ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ชายชราสูดหายใจลึกแล้วส่ายหน้าพลางกล่าวไม่มี เม็ดยาทั้งสองชนิดนั้นไม่เหมาะกับมนุษย์ เหมาะกับสัตว์อสูรโดยเฉพาะเม็ดยามังกรสวรรค์ เป็นเม็ดยาที่มีเพียงเผ่ามังกรบราณเท่านั้นที่สกัดกลั่นท่านยังต้องการเม็ดยาชนิดอื่นอีกหรือเปล่า แล้วเม็ดยาสัตว์อสูรนักพรตระดับต่ำล่ะ อย่างเม็ดยาเซียนระดับ1หรือ2เฉินเซี่ยงกล่าว ไม่มีเม็ดยาชนิดนี้เหมาะกับสัตว์อสูรหากเรานำมาขายก็ง่ายจะถูกจับได้เราจึงไม่เตรียมมาบางทีเผ่าหรือนิกายของสัตว์นักพรตอาจจะมี เม็ดยาชนิดนี้มีผู้คนอยู่เพียงหยิบมือที่ซื้อไปเราจึงไม่ได้นำมาขายชายชราอธิบายและจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยความสงสัยน้องชายเจ้าไม่ใช่มนุษย์เหรอ เฉินเซี่ยงกล่าวไม่ออกข้าเป็นมนุษย์นี่แหละ นางแตะไหลชายชราพลางกล่าวผู้อาวุโสคนผู้นี้คือเมล็ดพันธุ์ชั้นดีท่านมีเม็ดยาอะไรที่จะช่วยให้เขายกระดับได้เร็วๆหรือเปล่า มี เม็ดยาที่เหมาะกับน้องชายท่านนี้คือเม็ดยาเซียนอยู่หากท่านต้องการประหยัดศิลานักพรตท่านสามารถใช้ผลึกศิลาสวรรค์ซื้อแทนได้ เม็ดยาที่จะช่วยให้ยกระดับพลังเร็วที่สุดคือเม็ดยาเซียนระดับ3แต่หากให้ข้าแนะนำเป็นระดับ2เพราะมันไม่แพงมากนักชายชราหัวเราะอย่างน้อยๆน้องชายคงต้องใช้เม็ดยาเซียนอยู่ระดับ2ถึง 1,000 เม็ดถึงจะบรรลุเซียนหวางขั้นสุดท้ายหลังจากนั้นก็กลับมาซื้อเม็ดยานักพรตแรกกำเนิดเพราะมันจะช่วยให้บรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ไล่ระดับ1ไปจนถึง9ก่อนจะทะลวงขอบเขตนักพรต เม็ดยาเซียนอยู่ 1,000 เม็ดเม็ดยาจำนวนนี้ได้ผลเป็นอย่างดีกับคนทั่วไปดูเหมือนชายชราจะคิดว่าเฉินเซี่ยงเป็นคนทั่วไปแต่เขามีมุกสวรรค์ถึง5เม็ดและปราณแท้จริงในร่างก็เปลี่ยนเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์หมดแล้ว ถ้าเม็ดยาเซียนอยู่10,000 เม็ดต้องใช้ศิลานักพรตเท่าไหร่ นางกล่าวถามนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ธรรมดา 100,000 จิน ชายชรากล่าวแต่ข้าจะลดให้เหลือแค่ 9.8 หมื่นจินเท่านั้น ขณะที่นางกำลังจะซื้อเฉินเซี่ยงกลับรั้งนางไว้แล้วท่านมีหน่อไม้หยกขายหรือเปล่า เฉินเซี่ยงมีศิลานักพรตเพียง1 ล้านจินหากต้องจ่ายไปรวดเดียว100,000 จินเขาเสียดายเพราะหากเทียบกับการเอาศิลานักพรตจำนวนมากมาแลกเปลี่ยนกับเม็ดยาระดับนี้สู้เขาดูดซาบศิลานักพรตตรงๆเลยจะดีกว่า หน่อไม้หยกเป็นสมุนไพรหลักเพียงอย่างเดียวที่ใช้สกัดกลั่นเม็ดยาเซียนอยู่หากสกัดกลั่น1เตาย่อมได้เม็ดยา1เม็ด ดังนั้นราคาของสมุนไพรจึงเหลือครึ่งหนึ่งของราคาเม็ดยา เม็ดยาเซียนอยู่1เม็ดมีราคาเท่ากับศิลานักพรต10 จินเพราะฉะนั้นสมุนไพรก็จะเหลือเพียง5 จินเท่านั้นสีหน้าสายชายชราแปรเปลี่ยนเดิมที่ชายชราคิดว่าเฉินเซี่ยงจะซื้อเม็ดยาแต่กลายเป็นว่าจะซื้อสมุนไพรไปให้ผู้อาวุโสกัดกลั่นให้ นางขมวดคิ้วก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงกล่าวว่าเขาสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนได้ในขณะที่นางจะกล่าวเขากลับกล่าวขึ้นก่อนว่า3 จินต่อ1หน่อ ข้าต้องการ 1,000 หน่อ น้องชายนี่เจ้ากำลังต่อราคาข้าอยู่เหรอ ข้าบอกไปแล้วว่าราคา5 จินต่อ1หน่อ ชายชราหัวเราะ งั้นไม่เป็นไร เราไปกันเถอะ เมื่อต่อราคาลงต่ำมากๆแล้วไม่ได้เฉินเซี่ยงก็หันกายจากไปทันที สมุนไพรถือเป็นสมบัติล้ำค่าก็จริงแต่ก็สามารถปลูกทดแทนได้เพราะฉะนั้นราคาของมันไม่สมควรสูงถึงครึ่งหนึ่งของเม็ดยาอย่างมากก็แค่3 ใน 10 ส่วนเท่านั้น นางไม่เข้าใจ นางอยากจะรั้งเฉินเซี่ยงและซื้อเม็ดยาเซียนอยู่แต่เฉินเซี่ยงกลับพานางออกมาจากร้าน ก็ได้ ข้าขายราคานั้นให้เจ้า ชายชราตะโกนขึ้นขายสมุนไพรก็ได้กำไรเหมือนกันแค่น้อยกว่าเม็ดยาเท่านั้น เฉินเซี่ยงนำศิลานักพรตออกมา 3,000 จินแลกเปลี่ยนกับหน่อไม้หยก 1,000 หน่อ เฉินเซี่ยงรู้ว่าอีกฝ่ายต้องยอมขายหลังจากได้สมุนไพรอย่างที่ต้องการเสร็จเขาก็ไม่ไปที่ใดต่อเพื่อป้องกันเรื่องที่ไม่จำเป็นมารกสมอง เมื่อกลับไปถึงบ้านนางก็กล่าวถามอย่างสงสัยทำไมเจ้าถึงไม่ซื้อเม็ดยาเซียนอยู่ แต่กลับเลือกซื้อสมุนไพรของมัน เจ้าสกัดกลั่นได้แค่เม็ดยาเซียนระดับหนึ่งไม่ใช่เหรอ และดูจากตัวเจ้าแล้วอย่างน้อยๆเจ้าต้องใช้เม็ดยาเซียนอยู่ 10,000 เม็ดแต่เจ้ากลับซื้อมาแค่สมุนไพรของมันมาแค่ 1,000 ชุด เจ้าจะขอให้ใครช่วยสกัดกลั่นเม็ดยา ข้าสกัดกลั่นไม่เป็นนะ เฉินเซี่ยงสัมผัสใบหน้าของนางพลางกล่าวข้าซื้อมาฝึกสกัดกลั่นนักปรุงยาก็ต้องสกัดกลั่นเม็ดยาและร่ำเรียนไปทีละน้อย แต่สมุนไพรแค่ 1,000 ชุด เจ้าจะใช้เวลาสกัดกลั่นนานขนาดไหน ถ้าใช้เวลาเป็นพันปีแบบนั้นข้าเบื่อตายก่อนแน่นางบุ้ยปากพลางกล่าว เฉินเซี่ยงบอกความจริงนางไม่ได้แต่เขาคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมาก ดังนั้นเขาต้องเร่งสกัดกลั่นเม็ดยาเซียนอยู่ที่เป็นเม็ดยาเซียนระดับ2ให้ได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ